อ้าว มีคนเข้ามาแล้วครับผม สวัสดีนะครับวันนี้ พามา ถนนพาหุรัตน์ครับผม เขาบอกว่าเส้นนี้มี ของหลายอย่างที่ ผู้หญิงจะชอบมาซื้อมีทั้ง ของกระจุกกระจิกตุ๊กตากระเป๋า อย่างข้างหลังผมก็เป็นพวกเล็บแล้วแต่วันนี้นะฮะสวัสดีครับคุณ คุณ คุณคุณ จุปุ๊กอะไรปุ๊กปุ๊กจุงจุงอะไรนะครับผมสวัสดีนะครับผมโอ้สวัสดีครับเข้ามาวันนี้ผมอยู่ที่ ย่านพาหุรัตน์สวัสดีครับคุณซุปเปอร์ นี่ครับ วันนี้ผมพาลูกๆเนี่ยฮะ พาลูกๆสาวๆเนี่ยฮะ ไหนโชว์หน่อยฮะ โชว์หน่อยฮะโชว์โชว์หน่อยรีวิวหน่อยฮะ
รีวิวไปแล้วค่ะ
นี่ค่ะอ่า
โอ้ยนิ่มอ่ะ
นี่คืออะไรคะสกุชชี่
เอ้ยนิ่มอ่ะเอ้ยเล็กอันนึงอ่ะ
โอ้โห เนี่ยฮะ มากันที่ย่านพาหุรัตน์ครับผม ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มานะทุกทีจะมาแต่คลองถม เนี่ย แล้วก็มาที่ร้านชวาเนี่ยครับ เพราะว่าเด็กๆเขาไปเจอใน YouTube แล้วก็ร้านชวาเนี่ย มีสกุชชี่ เยอะ เยอะมากครับดูดิ คนเพียบแล้วข้างใน ก็ อยู่เป็นย่านการค้าที่ คนพลุกพล่านนะครับในนี้ก็จะมีหลายอย่างแต่ส่วนใหญ่น่าจะผู้หญิงน่าจะชอบครับอย่างเนี้ยร้านเล็บเอ่ย ร้าน กระเป๋าเอ่ยโดยเฉพาะไอ้เนี่ยฮะสกุชชี่นะฮะ
อันนี้ของแม่นะ
โอ้โหนี่ของแม่
ขวดยา
สกุชชี่มันจะต้องไงดีแล้วมันจะเป็นไง
สโล
ฮัลโหล
หมาเต็มบ้านเลยยังซื้อหมาอีก
โอ้ย
ก็มีหมา
ค่ะ
อันไหนของเปิด
นี่ แปดเก้าร้อยครับเนี่ยห้าร้อยมีขนมปัง
อันไหนของเปิด ร้านนี้อย่าไปวางไว้นะลูกเดี๋ยวป้าเดี๋ยวเผลอกินนะคะ
ใช่ครับผมเขาบอกคนเยอะระวังเด็กพลัดหลงนะ โอเค
อันไหนใหญ่ น้ำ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 
อ่ะ นำต่อครับเดี๋ยวเรา พาทัวร์วันนี้ทัวร์ พาทัวร์ไหนวันนี้พาหุรัตน์ ใช่ไหมพาทัวร์พาหุรัตน์ปากเหวอได้แล้วของ สบายแล้ว
ชาวครัวพาหุรัตน์
ครับ
ละพันกว่าบาทไปเลย
ถือว่าเป็นเป็นย่านตลาด คน ที่ชอบเดินช้อปปิ้งครับนี่ครับเพียบแล้วคน ผมนึกว่าอยู่ย่าน ชินจูกุ <laughs> นึกว่าชินจูกุเมืองไทย นี่ครับ พาหุรัตน์ครับพาหุรัตน์ให้ดูบรรยากาศ เพียบแล้วคน นี่ดูข้างหลังนู่น อ่าเหมือนย่านฮาราจูกุเมืองไทย นี่เห็นไหม เพียบเลยครับ พาหุรัตน์สาวๆชอบมานี่ต่างชาติก็จะมากันเยอะฮะ เพียบเลย ร้านขายธูปน้ำหอม กลิ่น ผ้าห่ม สวัสดีครับคุณจ๋าสวัสดีครับผู้ชายใจร้าย คุณลุงฟ้า คุณตะวันสวัสดีครับผมคุณพลอย เข้ามากันหมดเลยคุณซุปเปอร์เข้ามา นี่ฮะวันนี้ผมพามาเที่ยวย่านหลงรักเป็นครั้งแรกครับที่ได้มาแต่มองมองดูข้างหลังนี่ก็จะเหมือนคล้ายๆฮาราจูกุเมืองไทยอ่ะ <laughs> แต่วันนี้พามาซื้อนี่ครับสกุชชี่ให้เด็กๆอ่าเนี่ยฮะ ก็เรียบร้อยแล้วอ้าวยังไม่จบฮะ สาวผมยังยังอยู่ฮะ อ๋อส่วนใหญ่เนี่ยแถวนี้จะเป็นของผู้หญิงเยอะฮะเนี่ย ของกระจุกกระจิกน่ารักเสื้อผ้า ทาเล็บนี่นะฮะหนึ่งรูปที่คาดผม อันนี้ซื้ออะไรคะเร็วหนูอ่ะ
ก็มามาซื้อ
อ๋อมามาซื้อที่มัดผมอีกครับดูนะฮะ เพียบ ใครมาก็มาที่พาหุรัตน์นี่ครับ แต่ต้อง นั่งแท็กซี่มาจะสะดวกกว่า ถ้านั่งขับรถมาผมก็จะไปจอดที่คลองถมนะครับแล้วก็ต้องเดินมาอีกหลายล็อกหน่อยสิบกว่านาที
กลับแล้วเหรอ
ใช่ เดี๋ยวเราไป
ค่ะแล้วเหรอ
คลองถมต่อ เดี๋ยวเราไปคลองถมต่อเรายังไม่กลับ
ทำไม
แต่วันนี้หนูพาพาหนูมาซื้อสุกุชี่เรียบร้อยโอเคไหมคะวันนี้ได้กี่ชิ้น
สาม
สวัสดีครับคุณรัฐนนท์ อ่า ก็ดูครับผู้พานมันดีฮะ จริงๆตลาดเมืองไทยบ้านเราก็น่าสนใจเยอะนะไม่ใช่แบบ นู่นเดี๋ยวเดินออกไปนู่นไปคลองถมต่อไป ซ้ายมือ ไปค่ะ
อะไรอีกไหมอ่ะ
ไปเดี๋ยวเดินไปทางนู้นเรื่อยๆ
เมาแล้ว ไม่เอาค่ะ
อ๋อฝั่งนู้นจะมีนาฬิกาสร้อยต้มหูครับ
อันเลย
เนี่ยข้างหลังผมก็ตลอดทาง
อยากกลับแล้ว
แน่ๆพอได้ของแล้วอย่านะคะอย่านะคะ อย่านะคะ จุดนี้ครับก็ เออ มี เป็นตลาด ที่คนหยุดมีคนมาเดินกันเพียบ คนมาเดินกันเพียบ เออคนมาเดินกันเพียบ จริงตลาดบ้านเราก็มีแหล่งช้อปปิ้งเยอะนะ นะ ใช่ไหมแหล่งช้อปปิ้งเพียบเลย ไม่ได้ชอบไหมคะของเยอะไหมคะ
ของเยอะ
ของเยอะ สวัสดีครับคุณอภิรดีหัวสีเดียวกันเลย <laughs> สวัสดีครับผมคุณ กายสิทธิ์อ่า เพื่อเราทุกคนทั้งนั้นที่เข้ามาดูวันนี้ก็มา ย่านพาหุรัตน์ครับพามาดูครับมาดูชาวต่างชาติแล้วก็แม้แต่คนไทยก็มาซื้อของกันที่นี่กันเพียบครับ เยอะไปหมด เออจริงๆก็ ออกจากบ้านมาดูอะไรข้างนอกมันก็ ของเยอะเหมือนกันนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดโลกานุเคราะห์ เป็นพระราชทานนาม วัดโลกานุเคราะห์ซอยผลิตผลนะครับอ่าเราอยู่ฝั่งตรงข้ามซ้ายขวาก็จะเป็น แม่ค้าขายของตามข้างทาง กางเกงในก็มีเห็นไหมเพียบครับ วันเสาร์ที่จริงไม่ต้องไปถึงไหนไกลนะเราอยู่ใกล้ๆย่านนี้เรามีกันเพียบเลยครับ เนาะ โอ้ถุงถึงก็มี เพียบเลย นู่น ใช่ ดูนะ ย่านนี้ก็ถือว่าเสาร์อาทิตย์หน้ามาเดินนะครับแต่ต้องมีตังค์ด้วย ไม่ใช่มาเดินเดี๋ยวต้องมีตังค์ด้วยนะฮะ ตัดซ้ายเข้าไปเลย อ่า นี่ฮะ โอ้โห มีทุกอย่างให้เลือกสรร ก็เดินดีๆเวลามาก็ถ้ามากับลูกหลานก็จับลูกไว้หน่อย เนาะ เห็นนะ ก็ดูคนมาเพียบเลยครับ เดี๋ยวเราก็ย้อนกลับเพราะเราทะลุมาจากฝั่งมนุษย์ อยู่ซอยที่พาหุรัตน์ครับเพิ่งมาครั้งแรกถ้าใครเคยมาแนะนำมีร้านอะไรดีๆอยากให้ไปเดินดูก็บอกนะฮะ เพราะตอนนี้ไม่เคยมาจริงๆ เดินมาสุ่มมา มีร้านนี้ครับบรรยากาศคนไทยเราเนี่ยฮะสบาย อะไรครับมันนี้ไม่พอเหรอครับคุณ โอ้โห นะ มีผ้ามีเพื่อ นี่ อยู่เพียบ มาเร็วๆซื้อแล้วไงคะ
ไม่ slow เลยอ่ะ
ฮะ ไม่ได้ซื้อแล้วไงคะ
บอกว่าไม่ slow
อ๋อมันไม่สโลว์ถ้าของแท้ต้องสโลว์ใช่ไหม
ไม่ใช่บางอันก็ไม่ slow บางอันก็ช้า
อ๋อมาอยู่ไหนอ๋อสวัสดีครับคุณแบงค์ตอนนี้ผมอยู่ พาหุรัตน์ครับ วันนี้ได้มา เปลี่ยนบรรยากาศจากทุกที่เราต้องเดินห้างกันใช่ไหมเดี๋ยวนี้เราเปลี่ยนมาเป็นเดินข้างทางนะครับ ก็ อยู่ที่ตลาดพาหุรัตน์ผมมาครั้งแรกแต่ว่า ผมจอดรถที่คลองถมเพราะตอนแรกจะจอดที่นู้น อะไรนะ ตอนแรกที่เราจะจอดตรงนั้นเขาเรียกว่าอะไรนะ ตอนนั้นที่เราจะจอดรถครั้งแรกเราจอดที่ไหนนะ วัดแขกนู่นไกลมากครับมาจอดนี่เลย ก็มีแล้วเราโหที่มือไงคะ มาเร็ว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  ผมจะเอาไหมล่ะ อ่าน้องออกมา โอ้โหยังจะเอาอีกฮะเดี๋ยวนะฮะดู คุณพ่อคุณแม่ซื้อกันใหญ่ โอ้โหดูนะ ท็อปมันครับ คนเพียบครับ ที่จริงของบ้านเราก็ถูกเยอะหลายอย่างไม่ต้องไปซื้อของแพงมากนี่ ไม่พอเหรอครับคุณนี่ซื้อซื้อซื้อไปฝากนะพอแล้วนะ ก็ดีก็จะมีของหลายอย่างครับที่เดินเดินผ่านก็จะมีหมวกมีผ้า ผ้าห่มผ้าปูกระเป๋า ที่ทา นะครับ เป๋าเป้ พาหุรัตน์วันอาทิตย์เปิดคนเพียบ มากันได้มากันได้ โอ้แต่ว่าร้อนมาก ก็ถือว่าได้ feel ไปอีกแบบครับวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศจากทุกที่ถ้า พาเด็กๆมา เรียนรู้ บรรยากาศตากแดดนี่ให้ดู เหงื่อ ตัว อยากไปบ้างไม่มีโอกาสได้เข้ากรุง <laughs> มาลองดูมาลองดู มาลองดู ได้ feel แบบครับก็ถือว่า ในกรุงเทพมีที่เที่ยวเยอะในวันเสาร์อาทิตย์ จริงๆแล้วบางที ลองออกมาดูครับไม่ต้องไปกลัวมันแดดมากดูผมดูก่อน แล้วจะรู้ว่าของมันยังมีอีกหลายอย่างที่เราควรจะซื้อได้แบบประหยัดประหยัดโดยเฉพาะเด็กๆนี่ เห็นไหม มันใหญ่ นี่ให้สัมผัสบ้างฮะนี่ให้ลองเหงื่อแตกกันบ้าง โดยเฉพาะแม่ยายฮะ มันใหญ่เลยครับ
พอแล้ว
มันใหญ่เลยฮะ นานๆนานนานนานๆมากรุงเทพเหรอครับ
กรุงเทพร้อนจะตาย
นานๆมากรุงเทพเหรอครับ
กรุงเทพร้อนจะตายลูกสู้บ้านเราไม่ได้
ดู ดูที่เหงื่อนะ
ไปไปพอแล้วลูก
ไป เดี๋ยวจากจุดนี้ผมว่าเดี๋ยวผมจะไป เพราะผมจอดรถอยู่ที่คลองถมเดี๋ยวไงไปคลองถมต่อ อ่ามีใครแนะนำไหมครับ ว่า จะไปที่ไหนบ้างไหม อือหือ พามาฮะพามาลำบากครับ แต่ลำบากอย่างนี้เขาเรียกว่าได้ฟีลลิ่ง
เฮ้ยลูกอ่ะลูกอ่ะลูกลูก
แม่ยายบอกร้อนจะตาย
พวกนั้นเป็นโหลนะคะ
เอาไปถึงว่าซื้อสิบสองชิ้น
เออนั่นแหละเอาเป็นโหลนั่นแหละลูกไป
ซื้อไปแจกก็ได้ลูก
เขาซื้อไปขายโรงเรียน
อ๋อซื้อไปขายโอ้โหเป็นไงฮะ เอาไปลองขายครับ เอามันใหญ่เลยครับ พอเจอของถูกหน่อยคุณแม่เขาซื้อใหญ่เลยฮะ
เฮ้ย เอ้ย
เจอของถูกคุณแม่เขาซื้อใหญ่เลยฮะสกุชชี่ครับวันนี้เรามาซื้อสกุชชี่
ไม่ใช่ละ ตัวนั้นวงตัวนี้
นี่ฮะนี่เด็กๆแต่อันนี้จะไม่ไม่ไม่ค่อยสโลว์เท่าไหร่ อ่า
ตัวนั้นก่อนเดี๋ยว
ฝึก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 ให้ลูกเป็นแม่ค้าครับฝึกฝึกให้หลานๆเป็นแม่ค้า
ได้แล้ว
นี่ นี่ครับ โอ้แต่คนเยอะทั้งวันจริงณจุดที่ พาหุรัตน์ แต่คนเยอะตลอดตั้งแต่นู้นเลยนะ พาหุรัตน์คลองถม เอ่อ อ๋อสะพานเหล็กไม่มีแล้วไม่ได้ขับรถมาสะพานเหล็กถูกรื้อแล้วครับผมก็ได้เห็นบรรยากาศเหลือแต่คลองแล้วจริงๆสะพานเหล็ก ดูดูความสนใจของเด็กนะฮะ
ถุงมันดูด ถุงมันดูดเฉยๆมันก็เลยดู slow นะถุงมันดูดเฉยๆมันเลยดู slow
นี่เห็นไหม
ตัวนี้โหลสองร้อยสี่สิบค่ะ สิบสองนะลูกหนึ่งสองสาม
อ่ามานี่ละ
เจ็ดแปดแปดนะลูกแปด
แต่เดี๋ยว ตอนนี้ให้เลือกกันไปก่อน เดี๋ยวเราไปจุดอื่นนะเดี๋ยวเราไปคลองถมจะพาไปดูบรรยากาศที่คลองถมอีกที่นึงนะครับผม อ่าโอเคนะครับ